สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอ่าก็ อยู่ในโปรเจกต์เดิมของผมอีกเหมือนเดิมนะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของน้องๆรุ่นที่สี่ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ที่ ผมรู้สึกประทับใจนะครับแล้วก็แต่งตั้งให้เป็น โอชิไปเรียบร้อยอีกหนึ่งคนนะครับก็ตามปกเลยครับเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องซินดี้กฤชยาอุดมบุญดีสมาชิกรุ่นที่สี่ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะครับก็ อ่ะต้องบอกว่าตอน ตอนที่น้องเปิดตัวในงาน Request Hour เนี่ยผม ผมเห็นไม่ชัดนะเพราะว่า ผมนั่งอยู่ไกลแล้วก็ตอนนั้นก็ อ่ะมีเรื่องให้นอยๆอยู่ก็ทำให้แบบ อาจจะไม่ได้สนใจอะไรมากนักนะครับแต่ว่า อ่ะพอกลับบ้านตั้งสติได้ก็ อ่ะเขาก็จะมีเปิดลงรูปโปรไฟล์กันนะครับก็เห็นรูปโปรไฟล์น้องแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย ชอบนะชอบชอบหมวยหมวยแก้มป่องป่องเหมือนคุณไข่เลยแล้วก็ อ่าดูทรงคล้ายๆหมวยหมวยคล้ายๆขมิ้นด้วยนะครับผิวขาวน่ารักก็เป็นการ เขาเรียกว่า mix กันระหว่างคุณไข่กับขมิ้นนะซึ่งผมก็ชอบน้องทั้งคู่อยู่แล้วนะครับนอกจากนั้นไม่พอเวลาน้องพูดเนี่ย ก็ วิธีการพูดน้ำเสียงอะไรเนี่ยก็คล้ายๆน้องวิวด้วยอ่ะผมก็ชอบน้องวิวอยู่แล้วอีกนะครับก็เป็นส่วนส่วนผสมของรูปลักษณ์ภายนอกอะไรภายนอกที่มันโอ้ โดนใจผมนะครับก็ หลังจากนั้นก็เล็งๆมาเอ๊ะซินดี้เออน่ารักดีนะครับแล้วก็ น้อง เริ่มเข้ามาอยู่ในหัวใจผมเรื่อยๆนะครับที่แบบโดนเริ่มโดนตกหนักหนักมากๆก็ตอนที่ ช่วงที่ น้องเข้าไป ห้องพี่จีจี้ กับซินดี้นะครับที่ไปไลฟ์ด้วยกันกับจีจี้ตอนนั้นก็แบบรู้สึก ว้าวเลยว่าเอ้ย เด็กคนนี้ดูตอนแรกก็ดูนิ่มๆนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มแต่ไปมาก็แบบเป็นเด็กที่ กวนมากๆคนหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นสายฮามากๆคนหนึ่งเลยก็ ในไลฟ์วันนั้นก็ได้เห็นเลยแหละว่าแบบน้อง น้องเข้าไปคุยเล่นกับพี่จีจี้ได้อย่าง สนิทสนมมากๆนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นการสนิทสนมแบบปีนเกลียวด้วยนะคือค่อนข้างให้เกียรติ จีจี้เยอะเลยล่ะ เพราะว่าอ่าตามข้อมูลที่น้องบอกมาย้ำอีกทีนะครับ ตามข้อมูลที่น้องบอกมาก็คือ น้องซินดี้เนี่ยเขาเป็น รุ่นน้องโรงเรียนของจีจี้ อ่าพอเป็นรุ่นน้องโรงเรียนของจีจี้แล้วเนี่ย ก็ต้องเป็นรุ่นน้องโรงเรียนของแอนเจลด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า จีจี้กับแอนเจลเนี่ยเรียนโรงเรียนเดียวกันนะครับ เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน แล้วก็เป็น เด็กที่มีความ เฮฮา ความกวน ความกล้าแสดงออก มาก ๆ ทั้งคู่เลย ซึ่งผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะ โรงเรียนนี้เขา เขาสอนเด็กดีนะครับ เขาสอนให้เด็กผู้หญิงกล้าแสดงออก กล้าคิดกล้าทำ ในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็กล้าที่จะมอบความสดใส ความสนุกสนานให้แก่ผู้คนนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่า น้องซินดี้เนี่ยน่าจะได้อะไรจากโรงเรียนนี้มาเหมือนกับที่ จีจี้ได้มาแองเจิลได้มา แน่นอนนะครับ ก็ เล็งๆไว้แล้วซินดี้ซินดี้นะครับ ก็ ตอนนั้นก็รออย่างเดียวว่า อ่ะเมื่อไหร่น้องจะได้โอกาสแบบ เปิดตัวอย่างเป็นทางการสักทีเดบงเดบิวต์ไลฟ์เลยอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับ ก็อยากเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวของน้อง มาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ ถึงวันเดบิวต์นะครับพอถึงวันเดบิวต์เนี่ยอ่ะผมก็โชคดีที่ได้ไปอยู่แถวหน้าๆนะครับ ก็เห็นชัดเจนเลยก็ โอ้ประทับใจนะครับ คือน้องอ่ะตัวตัวนิดเดียวเองนะ อายุก็น้อยอ่ะสิบสามเองมั้งแล้วก็ อายุยังน้อยอยู่เลยอ่ะแต่ก็เต้นร้องเพลงได้อย่างสนุกสนานตามพี่ๆเพื่อนๆเขาได้ก็รู้สึกว่า เออ เด็กคนนี้มีของมีของนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่ม เริ่มติดตามตามพวกข้อมูลการให้สัมภาษณ์ต่างๆ ใช่ไหมครับ ก็ ทราบข้อมูลมาว่า อ่าน้องเนี่ย มีฝีมือด้านการเล่นเปียโนด้วย ก็เดี๋ยวคิดว่า เร็วๆนี้คง คงมีเวทีให้น้องได้โชว์ ฝีมือตรงนี้กันนะครับ เล่นเปียโนนี่ก็เหมือนน้องอุ้มเลยเนาะเหมือนแก้วด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในในงานบทสัมภาษณ์ของเวลาที่น้องไปออกรายการรายการต่างๆเนี่ยก็จะได้เห็นแบบ ความเป็นคนที่กล้าลุยของน้องซินดี้มากๆนะครับ ก็คืออ่ะทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าในงาน Request Hour สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านไม่ใช่ Request Hour พูดผิดพูดซะดีเลย <laughs> ในงาน Circle Jam สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ย ในทีมครูเนี่ยเขาก็จะมีเอาเพลงที่ ปลดความบ้าคลั่งของทุกคนออกมาใช่ไหมครับ ก็คือเพลง Nemo Hamo Rumor ที่มันเป็นเพลงที่แนว เต้นโหดๆหนักๆมากๆนะครับ ก็ สิ่งที่เห็นในความกล้าของซินดี้ก็คือซินดี้ยังไม่ได้เต้นเพลงนี้หรอกไม่ได้อยู่ในร่วมใน unit นี้อยู่ใน อยู่ในทีมนะครับ แต่น้องก็รู้สึกว่า ฉันอยากเต้นน่ะแล้วก็ให้คำสัญญากับรายการน่ะว่าฉัน หนูอยากติดเพลง Rumor อยากเรียนเซมสึเพลง Rumor ให้ได้ซึ่งโอ้ผมมองว่านี่คือความ กล้าหาญมากๆของเด็กผู้หญิงอายุน้อยๆตัวเล็กๆคนหนึ่งเลยนะแล้ว ผมว่าซินดี้น่าจะทำได้แหละเพราะดูจากความกล้าหาญอะไรต่างๆหลายเรื่องเนี่ยน้องกล้าจริงนะครับอย่าง อ่ะทุกคนทราบกันดีว่าแคปเชอร์ก็บอกว่าหลังรุ่นสี่เดบิวต์ เสร็จเนี่ยจะอนุญาตให้ไลฟ์ ให้รุ่นสี่ไลฟ์ได้แล้วนะครับทุกคนก็รอคอยกันแล้วก็เดากันว่าเอ๊ะน้องคนไหนจะมาเปิดหัวเป็นคนแรกซึ่งสุดท้ายคนที่เปิดหัวเป็นคนแรกเลยก็คือน้องซินดี้นี่แหละที่มาไลฟ์ ก่อนใครเพื่อนเลยนะครับซึ่งมันก็ต้องใช้ความกล้าหาญพอสมควรนะเพราะว่า มัน มันไม่มีตัวอย่างดูว่าอ้าวพี่ๆในรุ่น ไม่ลุยก่อน แต่น้องก็ไม่สนใจอ่ะน้องน้องลุยเปิดก่อนเลยอ่ะก็ถือว่าแบบเออดีแล้วแล้วน้องเปิดหัวได้สวยมากๆนะครับเราก็จะได้เห็นเลยว่า เออน้องเป็นคนเฮฮามากๆคนหนึ่งเป็นสายฮา มากๆคนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ กล้าหาญไม่พอนะครับอ่าน้องก็ ยัง ยังไลฟ์แบบ ไม่คือไม่ได้ไลฟ์ครั้งเดียวแล้วจบไปเอาแค่ชื่อว่าฉันเป็นคนไลฟ์คนแรกของรุ่นแต่น้องก็มาไลฟ์ถี่ๆเรื่อยๆไลฟ์บ่อยๆตลอดคือน้องมีเวลาเมื่อไหร่น้องก็มาไลฟ์แบบมันแสดงให้เห็นเลยว่าน้อง น้องอยากที่จะเจอแฟนคลับอยากที่จะเจอผู้คนแล้วก็อยากที่จะสร้างความสุขให้แก่แฟนคลับ มากๆจริงๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมแบบ เฮ้ยประทับใจมากๆนะครับแล้วก็พอเราได้ศึกษาข้อมูลได้ดูไลฟ์ของน้องเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่า อ่ะไอตอนที่จีจี้กับมารีนเขา บุกเข้าห้องพี่จี้ด้วยกันมาเฮฮาด้วยกันเนี่ยมัน มันไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการสร้างภาพอะแต่มันคือว่าสองคนเนี้ยเขาเขาสนิทกันจริงๆอะจีจี้กับไม่ใช่จีจี้ ซินดี้กับมารีนนะครับก็เป็นพี่น้องที่สนิทกันมากๆเป็น roommate นอนอยู่ห้องเดียวกัน นะครับแล้วก็พอในไลฟ์เนี่ยเราก็เห็นเลยความกวนความฮาของน้องทั้งคู่อะแบบ จิกกัดตบตี กวนอะไรกันตลอดเลยนะครับทรง ทรงคล้ายๆวีกับจี้เลยอ่ะคือแบบโอ้ดูไลฟ์แล้วเพลินมากๆนะครับสำหรับซินดี้กับมารีนนะครับก็ ถือว่าเป็นการเปิดหัวที่สวยงามมากๆของน้องซินดี้นะครับที่ โอ้เริ่มต้นมาอย่างนี้เนี่ยอนาคตไปไปต่อได้ยาวๆเลยนะครับผมมั่นใจว่า เด็กคนนี้เนี่ยยังมีของอยู่ในตัวมากมายอีก เยอะแยะเต็มไปหมดที่ จะเปิดออกมาให้เราค่อยๆเห็นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะแบบค่อยๆหลงรัก น้องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับก็ ชื่นชมในตัวน้องซินดี้มากๆนะครับแล้วก็ แอบฝันลึกๆนะว่า อ่าซินดี้เนี่ยอ่าจะมีโอกาสได้ ติดเซเว่นสื่อในอนาคต มีโอกาสได้ โชว์ฝีมือร้องเพลงอาจมีเพลงเดี่ยวเพลง unit อะไรก็ตามในอนาคตแล้วก็ น่าจะติดทีม เอ็น ไฟว์ ในอนาคตเช่นกันนะครับ สายฮาขนาดนี้ต้องอยู่ เอ็น ไฟว์ เท่านั้นแล้วล่ะนะครับ ก็ไปลุ้นกันนะครับ รอดูนะครับ ผมว่าตอนนี้รุ่นสี่ พร้อมมากๆจริงๆที่จะมา พาวงให้มันเดินต่อไปข้างหน้า อย่างที่รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรวมถึง ซี จี เอ็น รุ่นหนึ่งเขาทำไว้นะครับ ก็ ฝากไว้ใจให้น้องซินดี้ด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ